สำหรับบูธรถยนต์ Honda ที่งาน Motor Show สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ไม่ถ่ายคันนี้เป็นไปไม่ได้ครับ เป็นการเผยโฉมครั้งแรกของ Honda e:N1 รถยนต์ไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จาก Honda วันนี้เอามาโชว์ตัวแล้วนะครับ เราจะได้เห็นสเปค เห็นรายละเอียดทั้งหมด คันนี้เป็นรุ่นที่ประกอบในประเทศไทยนะครับ แล้วก็คอนเซปต์บูธปีนี้เนี่ยเขาใช้สโลแกนที่เป็น global นะครับ How we move you นะก็เป็นสโลแกนเดียวกับที่เราเคยไปถ่ายทำที่งานโตเกียวมอเตอร์โชว์ที่ผ่านมานั่นเองนะครับ ส่วนรายละเอียดของบูธรถยนต์ Honda ทั้งหมดจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปติดตามชมพร้อมๆกันครับ สำหรับ Honda e:N1 นะครับ จัดเป็นรถในกลุ่ม SUV พลังงานไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ มาพร้อมกับมอเตอร์ไฟฟ้าที่ทำหน้าที่ สาม อย่างด้วยกันนะครับ ก็เป็นแบบ ทรี in วัน เลยนะครับ เป็นมอเตอร์ generator นะครับ เป็นมอเตอร์ขับเคลื่อนนะครับ แล้วก็เป็นตัวชุดเกียร์ในตัวมอเตอร์ตัวเดียวเท่านั้นนะครับกำลังสูงสุดเนี่ย สองร้อยสี่ แรงม้า แรงบิดเนี่ย สามร้อยสิบ นิวตันเมตร แล้วก็แบตเตอรี่เนี่ยเป็นแบบลิเธียมไอออน ขนาดความจุนะครับ หกสิบแปดจุดแปด กิโลวัตต์อาวสามารถขับได้ไกล ห้าร้อย กิโลเมตร ต่อการชาร์จมาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี ซึ่งจริงๆเนี่ยผมเองก็เคยมีโอกาสได้ไปขับแล้วนะครับที่ประเทศญี่ปุ่น เพื่อนๆสามารถย้อนกลับไปดูคลิปรีวิวก่อนหน้านี้ได้นะครับ แต่ถ้าใครอยากมาสัมผัสคันจริง อยากมาเห็นคันจริงก็มาที่บูธรถยนต์ Honda ที่งาน Motor Show สองพันยี่สิบสี่ ได้เลย ตอนนี้เนี่ยเขาเปิดโอกาสให้ใครที่อยากลองเนี่ยเช่าขับได้ เออ เช่าขับไปก่อนนะครับ ถ้าดีไม่ดีอย่างไรเปิดราคาเปิดตัวมาแล้ว ค่อยมาซื้อกันอีกทีก็ว่ากันไปนะครับสำหรับ Honda e:N1 เนี่ยจะเป็นรุ่นที่ประกอบในประเทศไทยนะครับ เป็นรถยนต์ไฟฟ้าคันแรกของ Honda ที่ประกอบในบ้านเรา ฉะนั้นในเรื่องของราคาถ้าเปิดตัวมาผมเชื่อว่าไม่น่าแพงจนเกินไปนะครับ แล้วก็ตัวชาร์จแบตเตอรี่นะครับเนี่ยตัวชาร์จไฟเนี่ยจะอยู่ที่แผงกระจังหน้าตัวนี้เลยนะ เปิดออกได้นะครับ ปลดล็อกรถ เปิดออกมาจะเป็นตัวเบ้าเสียบชาร์จไฟก็รองรับการชาร์จไวแบบ ดี ซี ได้ แล้วก็โลโก้ H Mark นี่เป็นโลโก้รูปแบบใหม่ของ Honda นี่ออกแบบใหม่เลย แล้วก็ที่ด้านหลังเนี่ยในตัวฟอนต์ภาษาอังกฤษของ Honda จะเป็นฟอนต์รูปแบบใหม่โลโก้ใหม่นะครับ เขียนว่า S O N D A เป็นฟอนต์ตัวภาษาอังกฤษตัวพิมพ์เล็กนะครับ ก็ถือว่าสวยงามโดดเด่นนะครับ แล้วก็ sizing ของรถมิติของรถต้องบอกว่าใช้แพลตฟอร์มเดียวกับ Honda เอช อาร์ วี ในบ้านเรานั่นเองนะ ซึ่งตรงเนี้ยเพื่อนๆก็ทราบกันดีอยู่แล้วในเรื่องของมิติตัวถังนะครับ ไซส์รถหรือว่าแม้แต่feeling การขับขี่ที่ผมได้ไปลองมาก็ต้องบอกว่าไม่ได้แตกต่างไปจากรถสันดาปมากนักนะ ก็เป็นรถไฟฟ้าที่ขับง่ายเข้าถึงง่ายนะครับ มือใหม่ที่อยากทดลองขับรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยแนะนำให้มา เช่าขับเจ้า Honda e:N1 คันนี้ได้นะครับ ส่วนความพิเศษจริงๆเนี่ยมันอยู่ที่ภายในห้องโดยสารบอกเลยว่าล้ำสมัยฟีเจอร์จัดเต็มครั้งนี้เขามี Blind Spot มาให้แล้วนะกับ Honda Sensing ของเขานะครับ มีเซ็นเซอร์กะระยะให้ แปด จุดทั้งด้านหน้าด้านหลัง แล้วก็ระบบความปลอดภัย Honda Sensing ที่มากกว่ารถยนต์ Honda ที่มีขายในบ้านเราไปแต่ภายในเป็นไงเดี๋ยวพาไปชมดีกว่าครับไป สำหรับภายในห้องโดยสารนะครับ ดูผ่านๆเนี่ยอาจจะเหมือนกับ Honda เอช อาร์ วี แต่ถ้าเข้ามานั่งจริงๆ ต้องบอกว่ามีฟีเจอร์ที่หรูกว่าอัปเกรดขึ้นมาเยอะพอสมควรอย่างหน้าจอแสดงข้อมูลการขับขี่ตัวนี้นะครับ ขนาด สิบจุดสองห้า นิ้วนะ เป็นจอ ที เอฟ ที นะครับ อันนี้มันไม่ได้สตาร์ทเลยเปิดให้เพื่อนๆ ดูไม่ได้ แล้วก็จอตรงกลางตรงนี้นะครับ เป็นแนวตั้งขนาดใหญ่มากๆ สิบห้าจุดหนึ่ง นิ้ว แนวตั้งแสดงรายละเอียดของตัวรถครบคันเคยไปลองขับลองเล่นมาแล้ว แต่ตอนนั้นมันเป็นภาษาญี่ปุ่นก็อาจจะไม่ได้ลองครบนะครับ เชื่อว่าใครที่มาเช่าขับเนี่ยน่าจะได้ลองฟีเจอร์ตรงนี้แบบเต็มๆ แล้วเดี๋ยวผมเนี่ยเร็วๆนี้จะมีโอกาสได้มาทำการรีวิวเจ้า Honda e:N1 นะครับ ก็รอติดตามกันได้เลยนะครับ ฟีเจอร์ที่ให้มานะครับ นี่แท่นชาร์จ wireless ไร้สาย power outlet สิบสอง โวลต์ ตัวเกียร์เนี่ยเป็นแบบปุ่มกดแบบนี้นะเพื่อนๆ ไม่มีตัว Electric Shifter ไม่มีคันเกียร์นะ เป็นปุ่มเกียร์ไฟฟ้ากดเอานะครับ ก็คล้ายๆกับใน Honda ซี อาร์ วี ตัว gen ก่อนที่เป็นปุ่มกดในเครื่องยนต์ หนึ่งจุดหก ดีเซลเทอร์โบอ่าใกล้เคียงกันใกล้เคียงกัน แล้วก็ปุ่ม Drive Mode ตรงนี้สามารถปรับได้นะครับ เพราะว่าเป็นรถยนต์ไฟฟ้ามี Drive Mode ให้ด้วย มีโหมดสปอร์ต มีอะไรให้ใช้นะครับ แล้วก็ที่พวงมาลัยเนี่ยก็จะมีแป้นคล้ายๆเป็นแป้น Paddle Shift แต่ตรงเนี้ยเอาไว้หน่วงกำลังของมอเตอร์ อันนี้เพื่อนๆเข้าใจกันอยู่แล้วนะ ก็เป็นสไตล์ของรถยนต์ Honda นะ เป็นตัวไฮบริดเขาก็มีแป้นที่เป็น Paddle Shift แต่ว่าเอาไว้หน่วง generate ไฟของมอเตอร์ ก็หน่วงความเร็วได้เวลาขับลงทางชันนะครับ มี Adaptive Cruise Control นะครับ นี่ตั้งระยะห่างรถคันหน้าได้ มีควบคุมรถให้อยู่กลางเลนก็คือ Lane Keep เห็นไหมมีปุ่มให้กดเลย เห็นชัดๆเลยว่าระบบความปลอดภัย Honda Sensing เนี่ยเขาใส่มาเต็มนะครับ มีในเรื่องของไฟ Ambient Light ภายในห้องโดยสารเห็นไหมตรงนี้สวยงามนะครับ ช่องแอร์ปรับได้นะครับ คอนโซลดูแบบมินิมอลแต่ว่าดูดีเบาะนั่งปรับไฟฟ้านี่ฝั่งคนขับนะครับ เบาะนั่งนั่งค่อนข้างสบายเลยนะครับ แต่ว่ามิติตัวถังเข้ามานั่งก็ให้ feel ใกล้เคียงกับ Honda เอช อาร์ วี นะครับ ใกล้เคียงกันเพราะว่าตัวรถพื้นฐานมาจาก Honda เอช อาร์ วี นั่นเองก็ในเรื่องของ Feeling สมรรถนะการขับขี่อะไรต่างๆก็เดี๋ยวรอติดตามคลิปรีวิวเร็วๆนี้นะครับ จะไปทำการทดลองขับที่ประเทศไทยสำหรับ Honda e:N1 วันนี้ก็เอามาฝากกันก่อนเป็นน้ำจิ้มใครที่มาบูธรถยนต์ Honda แนะนำให้มาชมคันจริงเจ้า Honda e:N1 สามารถเข้ามาสัมผัสคันจริงเข้ามานั่งแบบนี้ได้เลยนะเผื่อในอนาคตเปิดราคาแล้วสนใจก็สามารถสั่งจองสั่งซื้อได้เลยนะครับ ซึ่งนอกเหนือไปจากการเผยโฉมของ Honda e:N1 แล้วนะครับ ที่บูธรถยนต์ Honda เนี่ยจริงๆเนี่ยเขาก็มุ่งไปสู่ความเป็นกลางทางคาร์บอนนะครับในเรื่องของพลังงานทางเลือกใหม่ Honda เองเขาก็จัดเต็มอยู่แล้วนะในเรื่องของขุมพลังที่เป็น e:HEV ซึ่งเพื่อนๆก็ทราบกันอยู่แล้วว่า Honda เองเนี่ยก็เปิดขุมพลังที่เป็น Full Hybrid ในทุกรุ่นย่อยออกมาแล้วนะ เริ่มตั้งแต่ตัวเล็กอย่าง Honda City ก็มี e:HEV ใช่ไหมกระเถิบขึ้นมาเป็น Honda Civic ก็มีรุ่นเครื่องยนต์ e:HEV นะครับ ในรถ SUV อย่าง เอช อาร์ วี ก็ e:HEV ซี อาร์ วี ก็มีนะครับ แล้วก็ล่าสุด Honda Accord ก็เป็นขุมพลังที่เป็น Full Hybrid ทั้ง line up เลยนะ Honda เขาก็มุ่งไปสู่ความเป็นกลางทางคาร์บอน เพิ่มพลังงานทางเลือกใหม่ และคันนี้ e:N1 ก็จะเป็นอีกหนึ่ง Scale Up ที่พัฒนาขึ้นมาก็คือเป็นรถยนต์ไฟฟ้า BEV หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งภายในบูธทั้งหมดของ Honda นะครับเขาก็เอารถยนต์ทุก line up ที่ผมได้แจ้งไปทั้งขุมพลังที่เป็น e:HEV ทางเลือกใหม่ เอามาจัดแสดงเอามาโชว์ครบทั้ง line up นะครับ แล้วก็ขุมพลังที่เป็นตัวแรง หนึ่งจุดศูนย์ VTEC Turbo หนึ่งจุดห้า Turbo รวมไปถึง Honda Civic Type R เขาก็เอามาโชว์เอามาเปิดรับจองที่งานนี้ด้วยก็เดี๋ยวพาไปชมข้างล่างสักนิดหนึ่งว่ารถเด่นๆ ของบูธ Honda มีอะไรบ้าง แล้วโปรโมชั่นในงานนี้เป็นอย่างไร ผมบอกเลยว่าโปรแกรม Double Smile Plus เนี่ยผ่อนเริ่มต้นเนี่ยต่ำมากๆ สามพัน กว่าบาท คุณก็เป็นเจ้าของรถยนต์ Honda ได้แล้ว เดี๋ยวไปชมกันครับสำหรับโปรโมชั่นสุดพิเศษภายในงาน Motor Show สองพันยี่สิบสี่ นะครับ มาพร้อมกับดอกเบี้ยพิเศษ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ และก็ฟรี Honda Exclusive Care ครับ ประกันภัยชั้น หนึ่ง นาน หนึ่ง ปีนะครับ เช็คระยะค่าแรงค่าอะไหล่ ห้า ปีหรือ หนึ่งแสน กิโลเมตร Honda Ultimate Care และบริการช่วยเหลือฉุกเฉินครับ ห้า ปีหรือ หนึ่งแสนสี่หมื่น กิโลเมตร และก็การรับประกันแบตเตอรี่ไฮบริดนาน สิบ ปีเฉพาะในรุ่น e:HEV หรือคุณจะเลือกรับโปรแกรม Double Smile Plus ครับ ผ่อนน้อยๆ สบายๆ ครับ กับเริ่มต้นผ่อนแค่เพียง สามพันสี่ร้อยหกสิบสี่ บาทในรุ่น Honda City ครับ หรือจะผ่อนเริ่มต้นเดือนละ ห้าพันสี่ร้อยสี่สิบเอ็ด บาทในรุ่น Honda City e:HEV ผ่อนเริ่มต้นเดือนละ เจ็ดพันเก้าร้อยสอง บาทในรุ่น Honda เอช อาร์ วี e:HEV ผ่อนเริ่มต้น เก้าพันแปดร้อยสาม บาทในรุ่น Honda Civic e:HEV และผ่อนเริ่มต้นเดือนละ เจ็ดพันเจ็ดร้อยยี่สิบสี่ บาทกับ Honda Civic ครับ และแน่นอนว่าลงจากเวทีจาก Honda e:N1 มาแล้ว คันแรกที่คุณไม่ควรพลาดต้องเข้ามาสัมผัสอย่างใกล้ชิดนี่คือ Honda Civic Type R ครับ รหัส เอฟ แอล ไฟว์ จริงๆ เราไปขับมาแล้วที่สนามช้าง ถ้าเพื่อนๆ อยากดูคลิปรีวิว ย้อนกลับไปดูก่อนหน้านี้ได้ แต่วันนี้ Honda เขาเอามาโชว์ เอามาเปิดรับจองอีกครั้ง ราคาก็ไม่ได้เพิ่มนะ ไม่ต้องไปซื้อ resale แล้ว resale ที่เขาขายกัน สี่ ล้านไม่ต้อง วันนี้ Honda ยังขายราคาเดิมครับสามล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาทนะ ได้ขุมพลังที่ต้องบอกว่าเป็น สองจุดศูนย์ ลิตรเทอร์โบที่แรงที่สุดของ Honda ณ เวลานี้แล้วนะครับ สามร้อยยี่สิบ แรงม้า แรงบิด สี่ร้อยยี่สิบ นิวตันเมตร เกียร์เป็นเกียร์ manual หก speed เบาะแดง Type R โลโก้ H แดง Type R ของแท้แบบนี้ไม่ต้องไปตัดไปแต่งไปแปะหัวแปะท้าย คันนี้รถแท้แน่นอนมาชมคันจริงได้ที่งาน Motor Show สองพันยี่สิบสี่ ครับผม และนี่คือรายละเอียดภาพรวมของบูธรถยนต์ Honda ที่งาน Motor Show สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ก็อย่างที่บอกไปนะ เอา Honda e:N1 รถยนต์ไฟฟ้ามาโชว์เป็นครั้งแรกนะครับ แล้วก็ขุมพลังที่เป็นพลังงานทางเลือกอย่าง Full Hybrid อี เอช อี วี ประสบการณ์ใหม่แห่งการขับขี่นะ คุณมาสัมผัสคันจริงได้ทุก line up เลย มีทุกคันทุกโมเดลมาโชว์ในวันนี้ แล้วก็โปรโมชั่นสุดพิเศษเฉพาะในงานนี้เท่านั้นพลาดไม่ได้จริงๆสำหรับบูธรถยนต์ Honda นะครับ ก็ดูจบแล้วนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Auto Station ให้เราด้วยสำหรับวันนี้ผม Monster ต้องขอตัวลากันไปก่อน พบกันใหม่โอกาสหน้าครับ สวัสดีครับ
I'm living my nightmare. It is a monster. It's in my head, head. I, I, I'm living my nightmare. It's in my head, head. I'm out of air, air.